สวัสดีพี่ๆน้องๆที่ทักเข้ามาเป็นตัวแทนนะคะ ก็น้ำเปล่าจะอธิบายให้ให้ฟังสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ก็คือที่เนี่ยน้ำเปล่าทำกำไรมากับบริษัทดรอปริชเนี่ยมาได้เดือนกว่าๆซึ่งน้ำเปล่าทำกำไรไป สามแสน กว่าบาทแล้ว ซึ่งมันเยอะมากๆนะสำหรับเริ่มเพิ่งเริ่มต้นเองนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ะมันจะมีอยู่สองแบบก็คือแบบที่หนึ่งสมัครฟรีเป็นเซลแมนเข้ามาขายได้เลย แล้วก็สมัครแบบเปิดบิลแบบที่สองคือเอ่อเปิดบิล หนึ่งพันหกสิบ บาทได้คอลลาเจนไปทานหนึ่งกล่องนะคะ ก็จะได้เป็นตำแหน่ง บี โอ ก็คือตำแหน่งเดียวกับน้ำเปล่า ซึ่งเป็นตำแหน่งที่สูงสุดในบริษัท สามารถสร้างทีมได้ สามารถรับกำไรเนี่ยคูณสองตลอดชีวิตเลย ก็คือครั้งเดียวนะคะ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มแล้วแค่ครั้งเดียวสามารถทำกำไรหลักแสนแบบน้ำเปล่าได้แล้ว ซึ่ง หายห่วงสบายใจได้เลย ซึ่งอยู่กับน้ำเปล่าเนี่ยน้ำเปล่ารู้เทคนิครู้ขั้นตอนว่าต้องทำยังไงบ้างถึงจะได้ถึงหนึ่งเดือนถึงจะได้ สามแสนนะคะ แล้วก็ที่เนี่ยค่ะเราไม่ต้องสต็อกสินค้า เราไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มแล้ว แล้วก็เราไม่ต้องจัดส่งสินค้าเอง เราไม่ต้องนั่งแพ็คเองนะคะ เรามีหน้าที่แค่ไปทำการตลาด ซึ่งน้ำเปล่าก็มีสอนนะคะ ก็คืออยากทำแบบไหนนะคะ ก็อยู่ที่คุณพี่เลือกเลยว่าอยากจะเอาแบบไหนแบบฟรีก็สมัครได้ค่ะ แต่ไม่สามารถทำกำไรแบบน้ำเปล่าได้นะ แล้วก็แบบเปิดบิลนะสามารถทำกำไรกับน้ำเปล่าแบบน้ำเปล่าค่ะ หนึ่งเดือน สามแสน ได้แน่นอน ซึ่งน้ำเปล่า มีเทคนิคให้แน่นอนว่าทำยังไงนะคะ แต่ถ้าคุณพี่เปิดบิล หนึ่งพันหกสิบ บาทแล้วเนี่ย คุณพี่เนี่ย ทำตามที่น้ำเปล่าบอกทุกอย่าง ทำตามที่คุณกุมภาหรือบริษัทบอกทุกอย่างแล้วเนี่ย คุณพี่ไม่มียอด คุณพี่ไม่มีราย คุณพี่ไม่มีรายได้เลยแม้แต่บาทเดียวเนี่ย น้ำเปล่าคืนเงินให้ โอเคไหมคะ ก็คือแฟร์ๆใจใจให้กันไปเลยนะคะ หนึ่งพันหกสิบ บาท ถ้าหนึ่งเดือนคุณพี่ไม่มียอดเลย แต่ว่าคุณพี่ต้องทำนะ ต้องทำตามที่น้ำเปล่า น้ำเปล่าบอกทุกอย่างนะ ถ้าทำตามทุกอย่างแล้วไม่มียอด น้ำเปล่าคืนเงินให้ แล้วก็คืนของ แค่นี้ค่ะ ใจใจให้กันไปเลย อยู่ที่คุณพี่เลือกแล้วค่ะว่าจะเอาแบบไหนนะคะ น้ำเปล่าสามารถพาทำได้หมดเลยค่ะ ถ้าเลือกเปิดบิลเจอกันนะคะ